เงินเดือนพ่อทั้งเดือนเลยนะลูกนะเนี่ย20,000ทอน2 บาท
ซื้อหมวกกันน็อกใหม่เหรอ
จ้ะ
เท่าไหร่
เป็นมือสองอะเป็น second hand อะมันถูก
เท่าไหร่
ถ้าไอ้สายรัดตรงนี้เนี่ยถ้ามันใส่ตรงคอเนี่ยถ้ายึดพอดีนะมันจะเป๊ะใส่ได้แล้วพ่อใส่พอดีเป๊ะมากเลย
มันพอดีสายรัดดีหมดแหละมันป้องกันมันนิรภัยดีเท่าไหร่
990
มันลดราคาเหรอ
มันเป็นมือสองเป็น second hand แต่ว่าพ่อเห็นว่ามันสวยดีมันยังกิ๊บๆอยู่พ่อก็เลยเอาไง
ดีมากเลยคุณ
ฮะ
อาทิตย์หน้าวันเสาร์เนี่ย วันเกิดเจ้านายฉัน ฉันจะให้ของขวัญวันเกิดเจ้านายเป็น หมวกกันน็อก ฝากซื้อ2 ใบแต่เอาคนละสีนะจะไปเอาตังค์ก่อน
คือแม่
2 ใบ900 1,800 1,980
เท่าไหร่นะ2,000
1,980 1,980
2,000ได้แค่สายมั้ง
ฮะ